ความรู้ก็ดีระดับหนึ่ง นะข้อมูล ดี นะแต่ถ้าดีก็ต้องเห็นด้วย คือไปอยู่สถานที่ตรงนั้น นะเช่นบอกว่าดูรูปอยู่ฝรั่งเศสดูรูป อ๋อแต่ยังไม่เคยไปอ่ะ อันนี้ก็เรียกว่าจินตายานอนุมานได้ ตรึกตามนึกถึงตามได้แต่ไม่ได้นั่งชั่วโมงอยู่ตรงนั้นนะ นะอ๋ออย่างเงี้ยสมาธิอย่างนี้สติอย่างเงี้ยขันติอดทนอย่างนี้ความเพียรอย่างนี้เมตตาอย่างนี้ หรือนิพพานอย่างนี้พอจินตายานได้ พอเห็นภาพลางๆ แต่ไม่ได้สัมผัส ตรงนี้มันสอนกันไม่ได้ ประสบการณ์ตรงสอนกันไม่ได้ สอนได้อย่างอื่นก็แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จัดองค์ประกอบให้กำลังใจนำพา นำพาเพื่ออะไรเพื่อคุณที่จะไปกระทบไง เพื่อคุณจะได้ไปสัมผัส สัมผัสแต่ถ้าไม่มีคนนำพาไม่มีบรรยากาศไม่มีสิ่งแวดล้อมที่เกื้อกูลเอื้อเฟื้อ บางทีคุณไม่ไปตรงนั้นน่ะมันไม่ไปสัมผัสอ่ะ มันก็เลยต้องมีการ ทำทุกวิถีทางนี่คือหน้าที่ของครูบาอาจารย์หรือกัลยาณมิตร จัดองค์ประกอบการเรียนรู้เนี่ยเพื่อให้เด็กมันไปมีตรงนั้นไปถึงตรงนั้นเข้าไปถึงตรงนั้น ช่วยได้ตรงนี้อย่างเดียว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ตัวทุกคน แปดสิบ นะ